เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงครับอาจารย์
จากจากประสบการณ์
จากประสบการณ์
ที่หลายๆคนเนี่ยได้รับ งัวธนูพยนต์หรืองัวธนูวิชาที่ไปหรือว่าจะเป็นควายธนูเนี่ยทีนี้ด้วยความว่าเราให้เขาเฉพาะตัวไป
ครับ
แล้วเราก็ไม่คิดว่าคนอื่นเนี่ยที่เขารู้จักเนี่ยเขามีบุญคุณกันเขาก็เลยให้
ครับ
และทีนี้ผมมารู้สตอรี่ที่หลังว่าเขามีปัญหากับผู้ดีลงานการกำลังก่อสร้าง
ครับ
เขาก็มีการเล่นวิชาเนอะอ่าวิชาคือการทำอาถรรพ์หรือคุณไสยใส่เข้าไปในบ้านหลังหลังนี้ ซึ่งเขามีงัวธนูที่ผมผูกเอาไว้แล้วก็มอบให้กับไอ้น้องคนนี้ไปแต่แต่ว่าเขามีมิตรไมตรีเขาก็เลยให้เป็นของขวัญเพื่อคุ้มครอง
ครับ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยเขามีการขัดแย้งกันเขาก็มีการทำอาถรรพ์ใส่ และเผอิญวันนั้นก็เพิ่งเอาไป อ่าเอาไปไว้ที่บ้านแล้วก็มีการบูชาแล้วไม่นานนั้นปุ๊บเขาก็ได้รับข่าวสารว่าไอ้คนที่ไม่ถูกกันเนี่ยอยู่ดีๆก็อักเลือดตาย
อ้าว
แล้วพอไปชันสูตรมาปุ๊บหมอบอกว่าไอ้ตรงหน้าอกเนี่ยกระดูกมันหัก เหมือนมีของแข็งอะกระแทก
โอ้โฮ
นี่ไง งัวธนูและธนุระเวทเทพสงคราม
ครับ โอ้โฮ
นี่คือในเหตุการณ์
คร
นะครับเพัราะเขาไปเอ็กซเรย์แล้วคือเขานั่งกินข้าวอยู่
บ ๆ
นะฮะและอยู่ดีคือกระอัก มันเหมือนมีอะไรที่มากระแทกแล้วมันแน่นแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะช้ำ
อืม
แดงๆ
ครับ
นะแล้วก็พอสืบกันไปกันมาว่าอ๋อเขาขัดแย้งกันการเรื่องของดีลงาน แล้วก็ทำคุณไสยใส่กับพี่คนนี้ซึ่งมีงัวธนูของผม
อ๋อ งี้อาจารย์สอง ขออนุญาตถามอีกนิดหนึ่ง คือพี่วัวธนูเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่า เขาจะไม่ทำใครก่อนเปล่า
ถูก
ใช่ไหมครับ?
ใช่เราเราตั้งระบบแอนตี้ไวรัสไว้ ครับ <laughs> มันเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
เออ เป็นหน้าที่เหมือนกับหน้าที่ของพี่เขาแบบนั้น
คำว่าพยนต์ เพื่อรับเคราะห์ถึงว่าอะไรไม่ใช่รับทั้งหมดแต่ว่าทอน